กว่าจะรู้ว่าหยิบซอสผิดขวด ก็หมดน้ำตาลไปสามกระปุก หมดข้าวไปอีกหนึ่งหม้อ เค็มชิบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งง มึน มึนงง อันหยิบซอสผิด หยิบเอาอันซีอิ๊วญี่ปุ่นมาเฮ็ด เค็มเค็ม <laughs> เค็มคักเค็มแน่ เติมน้ำตาลไปสี่ห้าช้อนก็แล้ว ก็บ่หาย เฮ็ดจั่งใดก็บ่หาย จนไปเห็นขวด ว้าย ฉันหยิบผิดขวด <laughs> โอ้ย